กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาร่วมแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญตามแผนพิทักษ์นิบง 3/64 รวบ 3 เครือข่ายยะลาปัตตานีและนราธิวาสรวมผู้ต้องหา 15 คน ยาบ้า 173,975 เม็ดดำเนินการตรวจยึดทรัพย์สินตามพรบมาตรการมูลค่ากว่า 30 ล้านบาท เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 เวลา 9:30 น.พันเอกทิมเรือนโตรองผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหารมอบหมายพันเอกอธิภัทร พูลสมบัติรองหัวหน้าฝ่ายการข่าวบูรณาการร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดยะลาในการแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญพิทักษ์นิบง 3/64 จากปฏิบัติการขยายผลจับกุมยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติดจังหวัดยะลาสามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวน 8 คนพร้อมยาบ้าจำนวน 89,913 เม็ดอีกทั้งขยายผลจับกุมเครือข่ายจังหวัดปัตตานีได้ผู้ต้องหาจำนวน 5 คนพร้อมยาบ้าจำนวน 36,062 เม็ดและสามารถขยายผลเข้าจับกุมเครือข่ายจังหวัดนราธิวาสได้ผู้ต้องหา 2 คนพร้อมยาบ้าจำนวน 48,000 เม็ดรวมทั้ง 3 เครือข่ายได้ผู้ต้องหา 15 คนยาบ้าจำนวน 173,975 เม็ด อีกทั้งจากการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวข้างต้นเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดพ.ศ. 2534 รวมทรัพย์สินที่ตรวจยึดไว้ทั้งสิ้นมูลค่ากว่า 30 ล้านบาท โดยมีพลตำรวจตรีดุษฎีชูสังกิจรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เป็นประธานแถลงข่าวพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธินกรรามมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา นายก้องสกุลจันทราชปลัดจังหวัดยะลาเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาและนายสันติชัยดรหมานผู้เชี่ยวชาญสำนักป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 พันเอกประธานตลับทองรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมตรวจสอบของกลางณตำรวจภูธรจังหวัดยะลาตำบลสเต็งอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ชนันชนภูเตะถ่ายภาพจ่าสิบเอกโชคดีชุมเดชรายงาน
มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี
มั่นคงดีด้วยเรา กอ.รมน.